ค่ะก็ทุกคนก็ตื่นเต้นแล้วก็ตั้งใจกับผลงานบุพเพสันนิวาสสองนะคะในฐานะที่ในฐานะที่ได้เป็นผู้สร้างนะคะเอ่อบุพเพสันนิวาสแล้วก็อยากได้เห็นในเวอร์ชันของภาพยนตร์และที่สำคัญก็คือว่ามันมีความแตกต่าง แล้วก็เอ่อสิ่งที่ยุคสมัยก็แตกต่างกันนะคะ
ต้องบอกว่าเอ่อเป็นอีกชาติภพหนึ่งของตัวละครที่มาเจอกันใน ยุคยุครัตนโกสินทร์ค่ะ
ไม่ไม่ได้กังวลว่าคนดูจะสับสนใช่ไหมครับเพราะว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ต่อเนื่องกันบางคนเขาอาจจะคิดคิดแบบ
อ๋อใช่ค่ะมีคนถามเยอะนะคะเอ๊ะจะสับสนไหมคิดว่าพอได้เริ่มชมภาพยนตร์แล้วไม่สับสนเพราะว่าตั้งแต่การเปิดเรื่องมาเนี่ยก็มีความชัดเจนว่าเรื่องเนี้ยเกิดในยุคสมัยไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ตัวละครที่มาใหม่แล้วก็ตัวละครในประวัติศาสตร์อย่างสุนทรภู่มันก็จะทำให้เราทราบว่ายุคสมัยเนี่ยคนละยุคกันแน่นอนค่ะความตั้งใจของทางเอ่อ จี ดี เอช Broadcast แล้วก็นักแสดงทีมงานผู้สร้างทุกคนแล้วก็พี่ปิ๊งผู้กำกับทีมผู้เขียนบทต้องบอกว่า เอ่อเรารู้สึกประทับใจตั้งแต่ตอนอ่านบทแล้ว เพราะฉะนั้นพอถ่ายทอดออกมาเป็นภาพยนตร์เนี่ยค่ะมันมีความเอ่อน่าดูแล้วก็อย่างที่เห็นในตัวอย่างค่ะว่าเราคิดว่าจะเป็นภาพยนตร์แห่งความสุขของคนไทยทุกคนค่ะดูไปแล้วก็ได้ความภูมิใจแล้วก็ยิ้มไปกับความน่ารักของภาพยนตร์ด้วย
ในตัวบทคือทางทางบอดคาสกับทาง จี ที เอส คือทำขึ้นมาใหม่
ใช่ค่ะเพราะว่าในการทำบทภาพยนตร์ก็จะต้องคิดพล็อตขึ้นมาใหม่แล้วก็ก็มีการพัฒนาบทกว่าจะได้ถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยต้องบอกว่าพัฒนากันมาเยอะมากค่ะจนกว่าจะเข้าที่แล้วก็เป็นอย่างที่จะได้ชมกันในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะ
โดยมีคุณรอมแพรเป็นที่ปรึกษา
อาใช่ค่ะคุณรอมแพงก็เป็นที่ปรึกษาบทภาพยนตร์ด้วยนะคะก็คุณรอมแพงก็ชมนะคะว่าสนุกมากค่ะ
อ่าอย่างตอนมันเป็นละครคือมันประสบความสำเร็จมากพอมันมาเป็นภาพยนตร์อย่างเงี้ยค่ะพี่หน่องในฐานะคนทำเนาะคาดหวังไหมพี่หน่องว่าแบบกี่หลักกี่ร้อยล้านกี่อะไรอย่างเงี้ยพี่หน่องเออ
ค่ะ <laughs>
ค่ะ
จริงๆก็อยากจะให้มาชมกันคนไทยอยากจะบอกว่าเป็นภาพยนตร์ของคนไทยทั่วประเทศนะคะอยากให้ได้ชมอเจ้าทุกท่านถ้าได้ชม ละครบุพเพสันนิวาสแล้วก็อยากให้ได้ชม ภาพยนตร์นะคะบุพเพสันนิวาสสองค่ะมีความแตกต่างแน่นอนค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเอ่อทีมผู้สร้างทีมนักแสดงทุกคนนะเพราะทุกคนตั้งใจกันจริงๆค่ะต้องบอกว่าทุกคนเต็มที่มากค่ะ
ถ้าแตะร้อยล้านสองร้อยล้านนี่จะทำไงคะพี่หน่องหรือว่าเกิน
อ๋อเกินเยอะๆก็ดีนะคะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ